สวัสดีครับผม TAWIN Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะพามากินนี่ครับสุกี้ครับ นี่ครับ ก็ราดน้ำจิ้มครับ
กินกันเร็วยังไก่
ครับลุยครับ
ไปใกล้
ว่า
ดูดี
ว่าเดี๋ยวกับวันนี้พูดเป็นเดี๋ยวกับแม่น้อยเดี๋ยวกับร้าน ร่วมกันมาแล้วว่า
ลุยครับ
ความไป
ไอ้จะได้หลายคนที่แกงงาน
มันตัวนึงแล้วไป
เอาก็ไปบอกให้ร้าน
โอ้ยกินแล้วมันมันไม่มันมัน
เดี๋ยวมามันหัว
โอ้ย
แซ่บเลยเนี่ยช่วยกินกินบอล
กินมันโดนกินอะไรกินก็สุภาพหมด บ้าเลี้ยงพักหนึ่งโอ้ ผ่านไปแล้ว
บาทที่หนึ่ง มันละขอ
มันมันเห็นเบี้ยหน่อยๆเฮาเฮาปุ๋ยเรียกมาบำบัด เอาใส่น้ำ
ดีดี ดีอะไรกินแล้วบอกเขา
มันไปอยู่สวนยางบ่
โอ้ย
เอา
แค่ทุกคนเลย
เฮ้ย
พอตาขอ
ว่าของมาซื้อมาเรียนต้องกินของ
แล้วแล้วก็ก็ตรงไหนต้องถาม
เที่ยวกับมันไปถึง
มาแล้ว มาแล้วไป ไปเลย
เอาไม่อยาก คือมาอยู่น้ำนอง
ครับ
น้ำนอง
พูดดูเหรอครับ เฮ้ยพวก นี่เลย
หมูไอ้ หมูไอ้
ไป
เนี่ย
นี่น้ำมันเหรอ
โอ้ ฉายหนังเนื้อ
ที่
เออหมูที่ไอ้ หมูที่
ครับผมโอ้ย
พี่ก็ไปตีมวยเหรอที่
เอาแล้ว
มันเจ้า
มันมาซ่อมมันก็ไป
กันละนั่นน่ะ
มันมากันซ่อมมันไปสี
เจ๊ขาเจ๊
เพิ่น ก่อนเพิ่นสิไปสีเพิ่นแล่นมันซ่อมเพิ่นนั่นกันว่าแต่
หอดมือไปเที่ยวโหลด
เออจะไปสี
เก่งกันได้
เจ๊ขาลุงพ่อ ลูก ของ ของ เจ๊ขาลุงพ่อแล้วพอพอกลับลงมาพอตั้งลุงพ่อออกไปแตกเลยบัด
ว่า
เอามาเขาเขาบอกนาย
อ๋อ
เขาไม่ให้แล้วพอ
เอาไว้
เขามาดอกแหละเขาว่าให้
อ๋อ
มามามาแบ่งแม่ขาวหลาม
อ๋อ
โอ้ยมันเจ้าบอกได้เนาะเห็นกินกับผมไปเอา
ฮะ บ่รู้เนาะ
เนี่ย
เอา
มามากินข้าวกับลาบปลาตองแซ่บๆ
เอาไปเอา
ความสามารถที่แต่รถเครื่องนี่ก็แบกไม่สิบโลได้นะครับ
เออ
ใครตัว
ผู้ใดหนังมากกว่านี่
ใครตัวไพ่
ลุงเอามันอยู่บ่ มันไอ้เขาน้อย
ล้างมัน โอ้ มาแล้วบอกบอกมาแล้วบอก
สิเอาตัวเขาเจ้าสิตัดเหรอ
โอ้ยแต่ไป
ที่ผมกินข้าวอ่ะ
ตัดข้าวเดียวนี่
มันเป็นพันหยัง
ตัดฝุ่นต้องตัดฝุ่นให้คุณ
ลาบปลากันยัง
ตัดที่สัญญาตัดข้าวเดียวมันเป็นแปลนหนึ่ง
มึงกินบ่เขามาจะมากินลาบปลา
โอ้ยแก่ให้เขาก็
โอ้ยแซ่บมาก เมื่อไหร่ แม่ไว้
นั่นแหละแม่เอาไป
เขา เขาตัดไฟเงี้ยมึง
ไหน
ไอ้แม่เขาไม่ใช่ได้เหมือนไปสีเลย
ไม่เป็น
ตัดเลย
เนี่ย ไม่ไปคุณรักสวนยางก็
อ๋อนั่นเขาตัดไฟว่าแต่หัว เงินมันเสีย
เขาเสียให้แล้วบัดนี้ ผมเสียแล้ว
แล้วจะมือถึง
เขาต้องเสียมือ เขาก็รับผิดชอบเขาก็ต้องไปเสียให้
เขาเสียคันเสีย
อ๋อ
แล้วเลย
เขาก็บ่ตัดหรอกเขามาตัด
เออ
นะ
ผมก็จะฝากให้เขาวิไปเสียให้
โดนลูก อืม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเขาวิไปเสียให้นี่มาบอกอยู่นี่
อ่า เออ ลืมไปเสียแล้ว
อืม
คันเสียเขาก็บ่ตัด
เขาว่าแต่เราเขาก็มาตัวมาเบิ่งไปดินเขาก็มาตัว
อืม
มาแล้วเนาะ
แล้วบ้านนี้เขา อืม นี่นี่ยังไม่หาสิว่าเอาบอกเงินมาใส่สายไฟให้อยู่เขา
แต่
คันคันเขาคันเขาตัดแล้วเขามาต่อไฟบ่ได้เด้
ยืดหัวมันหลักเสีย
อืม
ที่
เปลี่ยนได้เลย
เขาหลักเสียแล้วเราต้องดู
บ่ล่ะคัน เฮ็ดได้มันมิดกับใครอยู่เด้เฮ็ดแล้วมันสิบ่มิดดอกที่
ค่อยกินแล้วเขามาปั้นไม่กินเขาเลย
เหรอ
ลาบลาบ
ลงมาแล้ว
ลาบปลาแซ่บๆ
ไอ้นี่มัน
ลาบปลาตอง
ไอ้นี่บอกว่า เขาบัญชีแล้วว่าโอน
แล้วเขาแซ่บแซ่บ
โอนเลยมันเขาบ่โอนให้เขาก็เสีย
กินมาม่า
คันไปให้ร้านร้านเขาก็สิเฮ็ดให้เนาะ
เออ
แม่ไปเสียอยู่แล้วแต่ว่าเขา
คนคนนี้ก็เข้าใจว่าเขาเสียให้ตลอดตัวบาทเขาก็
เออ เขาบ่บ่ไปให้เรื่อง
เออ
ตั้งที่ดีก็
เขาราคาขายของเขาละเขาเขา
ก็ได้ใบกู้ไปเรื่อยๆ
อืมเขาก็ลืมเลยเนาะ
ลืมเลย
แล้วนั่ง
เออต้องอยู่กับหันแล้วไม่โอนกับหัน
ผมว่าเมื่อไหนร้านเขาแล้วเขาโอนให้เขาเดียวเดียว
ทั้งที่นี่ก็โอนต้องหมองนี่หลัง
โอ้ยกูสิลืมมันเหมือน
ไปเลย
เลขเลขโอนมันเป็น
บ้านนั้นน้ำเลขเนาะ
อืม
แต่ละมือ
มัน
เขายืนเป่าเลยเหรอ
ไปจ่ายเงินว่าได้มาจ่าย
ไป
เงินเขาไป
เออเดี๋ยวย่าให้ สิว่าก็เดี๋ยวสิย่าว่าเดี๋ยวสิย่าให้
อ่า
เราเขาเรียนทั้งหมด
แม่น
แล้วถ้าเกิดเนาะฝากเนาะมันก็ต้องไม่เป็นขึ้นชื่อให้เฮา
ก็โอนเห็น
เนี่ย ไอ้ตัวนั้นถ้ามันฝากไปเสียงวดรถหมูเขาสิมาเอารถขี่รถกลับ
มากินทุกคนไหมยังแจ้งบ่ได้
กินว่าอะไรกินมันจากไอ้แค่น้อย
บอกแค่นี้กิน
น้อยย่างหมู
เขาก็ว่าเป็นบ่ได้ไปตัดหญ้าสวนยาง มาดม
ตัดแล้ว
เราไปตัด
ผมไปตัดสองมือเลย
แล้วเราบอกหน้าคือว่ามึงไปนี่
ใส่
ลงไป
มาดมมาแล้ว
มันเก็บแฟงเหมือนนั่นนี่
โอ้เก็บแป้งก็จะเก็บแป้งเลย
มันตัดไม่ได้เต็มที่แล้วมันข้าวแฟงพระเจ้า
ไอ้แป้งเป็นผู้ใด
งูกันลุง
เอาไปชื่อ
อัน เขาอันบอกมุดหน้าหรอ
มาแล้ว ลุงเอาตัดให้เขาเดียวน่ะ
พันเนี่ย
สีชมพู
คือผู้มันหัวใหญ่ตัวเราไม่เหมือน
โอ้คนสื่อสำคัญบ่นั่น ว่ามันคนเรียก
สีชมพูมันดอกหัวใหญ่
เขาเรียกว่าเจ้ามันเจ้ามีหัวบ่ไงล่ะ
แล้วแล้วเขาคือเรียกแป้ง
ใส่ สีชมพูดอกแป้งหลายก็มู
แล้วเราเห็นเหมือนอยู่ไฮเหมือนสีแดงเด้คือว่า
ใส่
อยู่ว่า
แล้วสีชมพูดอก
ต้องหอยงามแท้ว่าแตกมันหูนี่
แป้งใหญ่
คือว่าหัวใหญ่เนี่ยใหญ่บ่
ใหญ่ก็
โอ้เขาซื้ออะไร
มันใส่ปุ๋ยมันหัวใหญ่อยู่ใส่ใส่ปุ๋ยใส่
บอกบอกมุดอันตัดเอาแน่เด้อไปปลูก
ว่าได้ซื้อสิ
บ่
โอ้ยซื้อ
มันบ่ได้ซื้อ
อ๋อดีโตเลย
ไอ้มุดไปปลูก
เนื้อผมไปซื้อเลย
อะไร
สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะผมบ๊ายบายครับ
อ๋อนี่